สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เคียร์ก็ขึ้นมาบนยอดเขาอีกแล้วนะคะ จะพาไปเก็บเอ่อยอดผักติ้วค่ะ อยู่ในดงผักหวานนั่นแหละ แต่เคียร์ไม่รู้จัก เดี๋ยวให้น้องเขาพาไป วิวสวยเนาะดูสิ วิวสวยมาก โอ้ย เหนื่อยมาก
Clear River
มาเลยค่ะ คุณพี่กิตนัย มาเก็บยอดผักติ้วกัน ขึ้นเขานะ เหนื่อยมากเลยค่ะ เหนื่อยมากๆ ไปเลย นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ ต้นผักติ้วค่ะ อยู่ริมทาง ข้างๆป่านะคะ นี่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองเด็ดยอดดู ไอ้ ดมใบดูก็รู้ อืมใช่ค่ะ อ๋อใช่จริงๆด้วย นี่ไง เป็นผักผักติ้วยอดสีแดง เขาจะออกฝาดๆอันเนี้ย ชิมดูเลย อืมฝาด แต่หอม ฝาดมาก เห็ดบดด้วยนะคะ เห็ดบด เห็ดเหนียว หรือเห็ดกระด้างนะคะ มาแล้ว กินไม่ได้แล้ว เห็ดบด เห็ดขอน นี่นะคะ ต้นผักติ้วค่ะ แต่ไม่มียอดนะคะ ไม่มียอดค่ะ ยอดเขายังไม่ออก ผักติ้วนะคะ นี่ค่ะ ยอดแก้มลาบ แก้มส้มตำ ต้มเห็ด ต้มปลาค่ะ แกงปลานะคะ แกงใส่ผักหวานก็ได้นะคะ มาเก็บผักติ้วยังไม่มียอดนะคะ ให้ชมต้นไผ่เลยค่ะ สวยๆงามๆเลย มีแป้งด้วย ถ้าจะทาแป้งก็ทาได้เลยนะคะ มีแป้งด้วยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> พูดเรื่อยเปื่อยเนาะ ดูสิ ลำสวยมาก